งานนี้เนี่ยผลไม้วิเศษในย่ามลุงแทนหมดแน่ๆครับ แม่จันครับ เตรียมส่งกล้วยอีกรอบเถอะครับ เพราะว่าหนูเนี่ยกินเก่งมาก
เฮ้ย กล้วยสองหวีเนาะ จ้าจ้า ไปออกไปนอกกันเด้อ เขียนออกไปเลย ตัวใหญ่ละ
ช่วงนี้เปลี่ยนสถานที่พักผ่อนตอนเช้าครับ
จ้ากันจ้ากัน
มาอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ลมพัดเย็นสบาย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลังคาบ้านของส้มจุกเขากำลังซ่อมอยู่ครับ พอสายๆก็จะย้ายส้มจุกและแม่แสนดีกลับเข้าไปอยู่ในคอกนะครับ ตอนนี้เนี่ยมาดูชั่วโมงรีแลกซ์ของส้มจุกมีนาตอนเช้ากันนะครับ
จับมา โอ้ย
มาถึงชั่วโมงการหลอกกินของในย่ามวิเศษของลุงแทนครับ ถ้าจะฝึกส้มจุกให้เก่งก็ต้องแลกกันนะลุงแทนขา หลอกลุงแทนได้ขนาดไหน ดูเอาเถอะครับทุกคน
โอ้ย
แค่ส้มจุกมีนาขยับมือ ก็ได้กิน
มานี่มานี่มานี่ มาเลยจับมา เจาะเจาะเจาะเนี่ย
แค่ส้มจุกมีนาขยับตัวขยับขาลงนิดนึงก็ได้กิน
บนทีดิ
นี่ถ้าเธอตดนะ ผมก็เชื่อว่าก็คงจะได้กิน ถ้าเป็นแบบนี้เชื่อเถอะครับ ได้กินตลอดเวลา
บนนี่บนนู่น เอาเนี่ย บนนี่ดิ
โถแม่แม่ค่ะ ดูพี่แอดสิคะใส่ความส้มจุกอีกแล้ว ก็เห็นอยู่นี่คะว่าส้มจุกเนี่ย
อย่า
ทำตามที่ลุงแทนสอนทุกอย่างเลยค่ะ
นั่นบนดิ
พออย่างไหนทำไม่ได้ก็ไม่ได้กินค่ะ
เอาตรงกลางนี่
พี่แอดเนี่ยนิสัยไม่ดี ใส่ความเด็กอายบ้างเนี่ย พี่แอดก็อ้างอิงเท่านั้นแหละค่ะ คือแบบว่าเห็นลุงแทนล้วงมือเข้าไปในย่ามตลอดเวลาเลย เอ็นดูลุงแทนป้อนเก่งมากเลยล่ะ ทุกคนเนี่ยเอ็นดูคนเก่งอย่างส้มจุกค่ะ ผิดไหมล่ะคะที่ส้มจุกเนี่ยเก่งเกินไป
โอเค
พี่แอด จุกเนี่ยมาไล่เล่นตรงนี้เนี่ยสบายมากๆเลยค่ะ ชอบไหมล่ะคะ ชอบค่ะ เพราะว่าได้เปลี่ยนที่เล่นค่ะ แม่แสนดีมีของกินตลอดเวลาเลย
คนสูง
แต่ว่าต่อไปแม่หนูเนี่ยต้องอ้วนแน่ๆเลยค่ะพี่แอด ทำไมคะส้มจุก กินไม่หยุด
เยอะเยอะอย่า
กินดะ
เยอะเยอะ
แถมกินตลอดเวลาเลยค่ะ
บนดิ
แม่เธอนะส้มจุก อย่าพูดดังสิคะพี่แอด
เนี่ย
ยืนอยู่ใกล้กันแค่นี้เอง เดี๋ยวแม่ได้ยินเนี่ย แม่แสนดีจะดูส้มจุกเอาอีกค่ะ โถนี่ขนาดว่าเกรงใจ ลืมดูตัวเองไปป่ะ กินเก่งขนาดนี้ พุงต่ำเตี้ยเรียดินขนาดนี้ พี่แอดมองบวกนะคะ พุงติดดินขนาดนี้มีใครบ้าง มีอยู่แค่ตัวเดียวก็คือส้มจุกค่ะ ส้มจุกภูมิใจมากเลยนะคะ งั้นกินต่อไปค่ะ ถ้าจะทำให้พุงลากไปกับดินได้เนี่ย หนูชนะเลิศแน่นอนค่ะ ส้มจุก
เนี่ย กินติ๊กเลย จ้างาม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 มาสวัสดีจ้า จ้าลีนี่มา
วันนี้ส้มจุกมีนาอยู่กับโซ่เป็นวันที่2แล้วนะครับ น้องเริ่มจะเคยชินแล้วล่ะ เริ่มจะเก่งแล้วด้วย ส่วนหนึ่งก็คือมีลุงแทนคอยดูแลอยู่ตลอดเวลา คอยสอนคอยฝึกพฤติกรรมต่างๆ นอกจากนั้นยังคอยป้อนผลไม้ให้ตลอดเวลา ถ้าส้มจุกทำตามที่สั่งได้ เธอก็จะได้ของรางวัลเป็นผลไม้ต่างๆที่อยู่ในย่าม ทุกคนครับคิดดูสิครับ ลุงแทนต้องป้อนมีนากี่รอบ มีนาจะหยุดได้ไหมในเมื่อเธอเนี่ยเก่งทุกเรื่องแถมทำได้หมด แบบนี้ลุงแทนเนี่ยโกงความรักชัดๆ งานนี้เรียกได้ว่าอยู่เป็นทั้งลุงและหลานกันเลยทีเดียวครับ เป็นคลิปน่ารักที่เกิดจากการเลี้ยงดูและช่วยกันดูแลครับ
จ้าจ้าก่อนจ้าก่อน สวัสดีกัน สวัสดีงาม งามเอ๊ะ บนบนดิบนดิ บนดิ เออถึงหมายที่วะ ดีดี จ้ามาจ้ายัง จ้า จ้ามา จ้ามาจ้ามาจ้า
เราได้เห็นเรื่องราวน่ารักในปัจจุบันกันแล้ว ภาพน่ารักและเรื่องราวน่ารักในอดีตก็มีเยอะมากมายพอสมควร เล่าเท่าไหร่ก็ไม่หมดหรอกครับ วันนี้เรื่องราวในอดีตคือเรื่องตรวจสากครับ
<laughs> นี่นะลูก นี่นะ
นะ
เขาทำบันไดให้
ต่ำๆก็ไม่ลงเนาะ มา
ค่อยๆลูก
สระธรรมชาติใหม่ๆเพิ่งขุดเสร็จก็ต้องให้เจ้าของเขามาตรวจตราความเรียบร้อยก่อนที่เราจะทำขั้นตอนอื่นต่อไป เรื่องของเรื่องมันอาจจะยุ่งวุ่นวายนิดนึงนะครับแต่ก็ทำให้เรายิ้มและได้หัวเราะกันแน่นอนครับ
ได้ไหมลูก เฮ้ย ได้ไหมลูก
แทงตรงไง
มันยังไม่เสร็จเลยลูกก็ให้ลงมาลองดูว่ามันลึกเปลือบหรือเปล่า ดีไหมลูกดีไหมเอาน้ำใส่นะ
โอ้
ทำไมมีนาเป็นช้างแบบนี้ ลุงเดชเขาขุดแล้วลูก
เก็บรายละเอียดมันเก็บงานให้มันไม่เนี้ยบ
จะขึ้น นี่ทางขึ้นอยู่นี่ก็ทำเป็นไอ้นั่นมาให้ลูก โอ้ ตายแล้วตะ นี่จริงๆตอนแรกไม่ต้องให้ลุงเดชมาขุดให้ก็ได้นะเนี่ย ลงมาลูก
ลงทางนู้น
ลงทางนู้น ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ มีนาดูมีนาดูมีนา
ขอบคุณหมอลุงควานพี่ควานประจำศูนย์คชบาลทุกท่านนะครับ ที่ดูแลน้องอย่างดี ขอบคุณคลิปน่ารักที่อัปเดตรายวันให้สมาชิกได้ดูกันครับ ขอบคุณครับ
มันมาแล้ว
ตรงไหนไม่ดีเก็บงานเลยนะ
ไหนทางขึ้นอยู่ตรงไหน เบาๆลูกเบาๆ นี่ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ ขึ้นมาลูก <laughs> ไวมากเลย